สวัสดีครับ ช่วงนี้พามาดูปลานะครับ ปลาดุกนะครับ ปลาดุก เลี้ยงบ่อกระชังนะครับ ขนาดสองคูณสี่นะครับ ก็ลงปลาห้าร้อยตัวนะครับผม นี่ครับโตพอจับขายแล้วนะครับ ก็ ปล่อยวันที่สิบสองเมษายนนะครับ วันนี้ก็วันที่สี่กรกฎาคมนะครับ ก็ประมาณสามเดือนนะครับ พร้อมจำหน่ายแล้วครับ อันนี้จับขายครับ ดูครับ ตัวสวยๆเลยนะครับ ตัวสวยๆเลย รายได้อีกทางหนึ่งนะครับ หัวอาหาร เลี้ยงทั้งหมด สี่บ่อนะครับ สี่บ่อ ห้าบ่อนะครับ ห้าบ่อ หมดหัวอาหารไปเจ็ดกระสอบนะครับ สามเดือน จับขายได้นะครับ นะครับ สวยๆเลยนะครับ เป็นปลาดุกบิ๊กอุยนะครับปลาดุกบิ๊กอุย โอเคนะครับ สวัสดีครับ